สวัสดีครับ สนุกกับของเล่นของสะสมกับจิ๊กกระต่อนะครับ ช่องที่หาวิธีทิ้งโลกนี้ไว้เบื้องหลังตัวเขา วันนี้ผมอยู่กับกล่องพัสดุนะครับ เป็นกล่องพัสดุที่ผมสั่ง ของเล่นมาในกลุ่มของเล่นเก่านะครับ จำได้ว่าเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้เคยเล่นในสมัยเด็กแน่นอนนะครับ ก็เลยซื้อมาครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ารูปร่างหน้าตาจะเป็นแบบไหนครับ ขอเวลาแกะแป๊บหนึ่งครับ โอ้โห ฉีกเลยแล้วกันนะครับ ห่อมาค่อนข้างที่จะดีมาก มาลุ้นกันเลยครับ เอากล่องแกะเอากระดาษออกก่อนนะครับ ห่อมาดีมากเลยนะครับ นี่หุ่นยนต์อยู่ข้างในครับ นี่เป็นอีกหนึ่งของเล่นในความทรงจำวัยเด็กแน่นอน เดี๋ยวเราแกะกันเลยครับ ขอเวลาแกะแป๊บหนึ่งครับ เรียบร้อยครับ แกะออกมาแล้ว นี่เลยครับ เห็นแล้วน้ำตาจะไหลนะครับ เคยเล่นสมัยเด็กแน่นอนครับ 20 กว่าปีผ่านไป เจอกันอีกครั้งนะครับ เหมือนได้เจอเพื่อนเก่าครับ ตัวนี้จะสามารถ แปลงร่างเป็นนกได้นะครับ จากการ์ตูนเรื่องอะไรก็ไม่รู้ครับจำไม่ได้แล้ว ดูรูปร่างหน้าตากันก่อนครับ ด้านหน้าด้านหลังด้านข้างครับ มีปืนด้วยครับจำไม่ได้แล้วว่ามีปืนด้วย ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าครบหรือไม่ครบนะครับ นี่ครับจุดขยับเยอะมาก แขนขยับได้นะครับ ขยับได้รอบทิศทางเลย ตรงขานี่น่าจะเป็นส่วนปีกครับ ถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันครับ แกะเลยครับ ตัวนี้อย่างต่ำก็ 20 ปีแน่นอนครับ จากการ์ตูนเรื่องอะไรบอกหน่อย ตรงนี้เป็นส่วนหัวของนกนะครับ ตรงนี้ล็อกเข้าไปก่อนปุ๊บนี่ พลิกขึ้นมาครับแวบตรงนี้เป็นหัว รูปร่างเป็นส่วนหัวนะครับ ถอดปืนออกก่อนเลยครับ อย่าหักนะ นี่ถอดปืนออกแล้ว ตรงนี้เป็น น่าจะเป็นเท้านะครับ อุ๊ย อะไรหลุด อ๋อ ส่วนปีกไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยประกอบใหม่นะครับ นี่จัดลงมาแบบนี้กรงเล็บ ฟึบ โอ้เท่มากครับ นี่ ขยับขึ้นมา แวบเรียบร้อย อ่ะทีนี้ปีกยังไงขยับ ขยับ ขยับ บิดลงมาแวบ กลางปีกโอ้โห อย่างเท่ อินซีครับอย่างเท่เลย ว้าว แสงอาจจะไม่พอนะครับวันนี้มืดเลย กว่าจะเลิกงานนะครับ เอาทำไมไม่ออก แฟบ เบาๆ นี่ สวยงามนะครับ นี่นกอินทรี สวยมาก สวยสมบูรณ์ครับ ตัวนี้น่าจะอะไหล่ครบนะครับ เดี๋ยวผมติดปีกเข้าไปตรงนี้ก่อน ให้มันเท่ๆ เหลือเชื่อครับ ยังรอดมาได้ โอ้ ใครเก็บมาได้นี่ก็สุดยอดมากครับ ของผมก็หายไปตามกาลเวลานะครับ นี่คือหุ่นยนต์ในตำนานนะครับ ไม่รู้ว่าเมื่อก่อนราคากี่บาทจำไม่ได้แล้วครับ นกอินทรีครับ เท่มาก นี่วันนี้ก็น่าจะรีวิวกันเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ